ไอตัวพี่มันคุมเปิดประตูครับ จ้างมันก็เปิดประตู ไม่ได้ ดูมันดูมัน ดูมันไอ้สองตัว ขอบคุณดาวโอ้ใครส่งดาวให้100ดวงขอบคุณมากมาย นานมันเปิดประตูแล้วมันเปิดประตูแล้วบักพี่ ใหญ่มันเปิดประตูแล้วครับ มันดื้อแล้ว บักพี่ใหญ่ มันเปิดประตูแล้ว มันรู้ไหมว่าฝนตกมันรู้ไหมข้างนอกมันเปียก มันจะเปิดประตูหาพระแสงอะไร นั่นนั่นนั่น ปิดเลย เก่าแล้วเปิดอีกแล้ว <laughs> บักดื้อ บักดื้อ นะโม จีวรเนาะ ดู เปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วเปิด <laughs> ไปอีกแล้วไปบ่ไป บักอันนี้มันดื้อไป ปิดไว้แล้ว มันดื้อ นานนานนานเปิดอีกแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว เบิ่งอะบ่ลองไปบุ้งเบิ่ง มันไปหาน้อง ฮะ เนี่ยสามสี สามสีครับสามสี สามสี สามสีครับ ในที่สุดก็จับได้ ในที่สุดก็จับได้แล้วครับ เพียรให้อาหารเฝ้าให้อาหาร 2-3 เดือนเนี่ย เพียรให้อาหาร 2-3 เดือน ไม่ให้จับ เมื่อเช้า แกล้งเผลอ มันเผลอก็จับมันได้เนี่ย สามสีครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวให้ตรวจสุขภาพก่อน ตรวจสุขภาพเสร็จ รักษาให้ดีก่อน เผื่อบางทีจะหาบ้าน เนี่ย โอเค